ลงสตาตกไปไกลได้หลายๆ จอเจริญสุขของเราคุณต้นหมู่สองขอที่เงินตรง โชคดี3 2 1ไป ล่างงามล่างงามล่างงามเด้อ
ก็ที่ดีอยู่ด้วยนี่
ล่างเบาๆ ล่างไป ล่างไปเรื่อยๆ38 40ไปอีกไปอีก
อืม
45
คือเป็นหมุน
สมควรแล้ว สมควรแล้วแกเวลา
เดือดร้อน
เป็นทางที่เยี่ยม ของการล่าง อย่างสมบูรณ์ วางหางหนึ่ง มากน้อยติดตามหางปี
หาง
รอควันเบิดรอไฟดับ
ยังมีควันสีจาง
ช่วงนี้ใส่วิธี ขยับเดินกว้างๆอยู่ครับ กว้างอยู่แต่ว่าเห็นตัวน้อยหน่อยครับ รอเราเย็นรอกินเย็น มันเป็นยังกินบางๆโอ้ยโอ้ยตาโต ตากออกง่าย
สูงสูง ตาเปายังมองได้เห็นนะครับ
ของไงมันต้องมีไปนานะครับ ในช่วงแรกมันจะกว้างๆอยู่เด้อนะครับ นะ ถือว่าประคองตัวอยู่ครับ
ตาเปายังมองได้เห็นอยู่
จากกวงแน่เลยในช่วงแรก
จอเจริญสุขทีมงานทำสีเศร้า เบาบ่นอ เบาดีเบาดี เอาขออภัยเด้อพี่น้องท่านจำเลยเพิ่นให้มาเบาดีเบาดี
เริ่มวนแคบเข่าครับ เริ่มวนแคบเข่า
เบาละละ
เราจากสอดเนี่ยเด้อ ตั้งใจของ กลางก็สอดดากกับบานครับประคองตัวมาอยู่ครับ
200ผ่านไป
โยกเบาๆ เดี๋ยวมันซ้ำมากกับจังเบิ่งน้ำกันครับมันจะเป็นเหล้าที่สดๆแต่ว่าลีลาการพ้นนี่ถือว่า บ่มีแนวเสียหายนะครับ
ลงไปหรอก
ลี ลาการลงบ่มีแนวเสียหายนะครับ
ก็ได้เห็นน้ำกัน
หลังจากเหล้าเย็นชิ่งเย็น อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จากห้องไอซียูไปอยู่ห้องพิเศษแล้ว
ยังไม่ได้เห็นนะครับ มันไม่ได้มองจับนะครับ
ไล่เติบด้วย คุณจากหัวหางลงมาเลย
มันเป็นอันเดียวกันเบิด
เนียนครับจากหัวหางลงมาเลยครับ
โอ้ยเจ๊ก็ยังกล่องเจ๊ บัดมือว่านนี่นะ
เดี๋ยวครับ ถอดตะวันถอดเลย ถอดตาเปล่าเลย
แบบ
260ผ่านไป
260
เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไปเพราะว่าเลข70นะครับ คอยวนมันบ่ใครเหลื่อมนะครับเพราะว่าดากมันสอดนะ อยู่ในเกณฑ์ นะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีเป็นวงแค่ ของใหญ่มันดีไปนานะครับ
บ่ได้เห็น
ผ่าน
ในตอนนี้
ผ่านไป
ตาเป้าชัดเจนแล้วนะครับ รูปลักษณ์แบบนี้บอกพี่บอกน้องว่า หวานเจี๊ยบ320ผ่านไป
โอ้หลายหลาย
โยกเบาๆลงเบาๆ บ่ถึงดอกบ่ถึงดอก
โอ้
เอาหางหักป่ะนี่ เอาหางหักป่ะนี่หางหักหลักกระขาดออกครับ หมุนรอบตัดขึ้นกว่าเก่าแต่กะ บ่มีผลนะครับ
หวานเจี๊ยบคือเรา
เบิ่งแล้วก็สิบ่ท่านแม่เลี้ยงเพิ่นดอกติ60ผ่านไปครับ เบิ่งเลขที่100นะครับ ให้เบิ่งเลขที่100
นะครับอยู่กลางกลางจออยู่กลางกลางจอ
พี่น้องครับก้อนขาวนะครับก้อนขาวกลุ่มใหญ่ๆมันจะมีก้อนน้อยที่ยืนขึ้นทางซ้ายครับสองอันต่อกันหางจะเฉียงใต้นะครับ
นี่คือหัวบั้งไฟนี่
80ผ่านไป
แต่ปลายไฟ
ถือว่าแก้มือได้แล้วนะครับหลังจากเมื่อวานพลาดนะครับ
400 ได้บ่
แต่เวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
400 ได้บ่
ตามลงมา ตื้อ400พอดี
400พอดีนะครับ จอเจริญสุข
ต่อไป